กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive ครับ โดยคลิปนี้ผมจะมาทำการสรุปในส่วนของการแนะนำทีมสอบประมวลผลครั้งที่ 17 รอบนี้กันนะครับนะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับนะก็ขอฝากในส่วนของร้านบริการรับเติมเงินเกมเรือจีโร่นะครับผมนะเติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัยครับ สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับนะคลิกได้เลยครับ เอาละครับผมนะก็อย่างที่บอกกันไปเกริ่นช่วงต้นไปแล้วครับว่าเดี๋ยวเราจะมาแนะนำในการทีมสอบนะครับผมนะประมวลผลครั้งที่ 17 นี้ รอบนี้ใช้กฎกติกาอะไรบ้าง เราไปรับชมกันได้เลยครับ วันนี้ครับผมนะเราจะสอบกันพื้นที่ในเมืองนะครับนะเป็นสอบสายป้องกันนะครับนะและศัตรูก็จะเป็นประเภทเกราะแดงนะครับผมนะศัตรูได้ buff มีอะไรบ้างครับผมนะ buff อันแรกของศัตรูก็คือศัตรูจะได้เพิ่ม max HP นะครับนะและเมื่อโดนโจมตีจะทำการฟื้นฟู HP ครับเรียกว่าศัตรูรอบนี้เนี่ยคือโจมตีเข้าไปแล้วเลือดมันจะเด้งขึ้นมานะครับนะและ buff อีกอย่างหนึ่งของศัตรูครับผมที่ได้รับก็คือเพิ่มอัตราการหลบหลีกเลยครับโอ้โหเรียกว่างานนี้นี่คือ จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับนะในเรื่องของการหลบหลีกครับ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวละครนะครับนะที่จะใช้ในการสอบรอบนี้ครับผมก็มีดังต่อไปนี้เลยครับ อันนี้คือตัวนักเรียนครับผมนะที่จะใช้ในการสอบรอบนี้ครับผมมีใครบ้างนะก็มาดูกันเลยครับ อย่างแรกครับผมนะก็ต้องมีการใช้แท้งนะครับนะโดยแท้งของเราเนี่ยจะทำหน้าที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับผมนะให้ศัตรูมันออกมาไปไวขึ้นนะครับตัวที่สามารถเคลื่อนที่ได้ครับผมนะที่ผมนับออกมาตรงส่วนนี้ก็มีตัวของอิซินะนะครับผมนะอิซินะเนี่ยความจริงไม่ใช่แท้งหรอกนะแต่หลักๆก็คือน้องแกมีความสามารถในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ เราก็ให้น้องแกวิ่งไปข้างหน้าครับผมเป็นตัวเป้าล่อที่ดีมากนะครับมารีนะครับผมนะ EX skill ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอยู่ ก็ถือว่าใช้งานได้ดียูกะครับผมเป็นการจ้ำไปข้างหน้าครับผมนะและก็กาง barrier ให้ด้วยเนรุครับผมเช่นเดียวกันเป็นการกระโดดจ้ำไปข้างหน้านะครับ <coughs> แล้วก็อีกตัวนี้ครับผมก็คือตัวของมินะนะครับนะก็เช่นเดียวกันครับผมสามารถจะกระโดดจ้ำไปข้างหน้า เช่นเดียวกันนะครับ พวกนี้ก็คือเป็นแท้งที่สามารถจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะใครมีแท้งตัวไหนก็สามารถใช้แท้งตัวนั้นได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดใครไม่มีแท้งตัวเหล่านั้นนะครับผมนะก็สามารถใช้แท้งทั่วไปครับผมก็จะมีตัวของเอบินะครับผมนะซึบกิยูกะนะครับนะก็ถือเป็นแท้งที่โอเคเลย ความจริงไม่ใช้ตัวนี้ก็ใช้ตัวอื่นได้นะ เช่นลุงโฮอะไรพวกนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดจะใช้แท้งพวกนั้นนะครับนะก็อย่าลืมพกตัวละครที่มีความสามารถในการสั่งเคลื่อนที่ทับได้ครับผมอย่างเช่น ตัวของชิซุโกะนะครับผมนะหรือตัวของเซรีนะนะครับนะเพื่อทำการดึงแท้งของเราครับผมให้ไปรวมอยู่ข้างหน้า มันจะได้ศัตรูมันจะได้ออกมาไวขึ้นนะครับเราจะได้เก็บศัตรูได้ไวขึ้นเพื่อทำเวลา สำหรับ top damage ครับผมรอบนี้ครับผมนะหรือตัวละครที่ดี damage มากที่สุดก็คือตัวของอารุนะครับเป็นอารุที่ต้องติดของรักแล้วนะครับนะ และก็เช่นเดียวกันครับอารุได้ความชำนาญในส่วนของสถานที่นะครับผมและเพื่อติดของรักปุ๊บ damage พื้นฐานของอารุจะถือว่าแรงมากนะ ก็เรียกว่า EX skill ก็โหดนะครับผมนะ skill พื้นฐานก็แรงนะครับผมนะดังนั้น damage top รอบนี้ครับผมก็คืออารุที่ติดของรักมานะครับนะและถ้าเกิดเป็นอารุปืน3ก็ยิ่งแรงมากเลยครับ และเช่นเดียวกันครับผม damage รองมากครับผมนะก็จะมีตัวของ ยุสึเบะนะครับผมนะและก็ตัวของมิโนรินะครับผมนะสองตัวนี้จะเป็นตัวที่มีการโจมตีวงที่กว้างมากก็สามารถเคลียร์ศัตรูได้หลายตัวในเวลาเดียวกันครับและก็มีความแม่นยำที่สูงด้วย ต่อไปก็คือเหล่า damage รองทั้งหลายนะครับผมนะก็จะมีตัวของโทกินะครับผมนะล่าปกติเลยอาคารินะครับผมนะ แล้วก็ฮารุนะปีใหม่ฮินะนะครับผมนางิสะและก็ อาริสเมดอาริสธรรมดานะครับผมนะอาริสธรรมดานะตัวละครเหล่านี้ครับผมนะจะเป็นตัวละครโจมตีสาย LE นะครับผมนะที่มีระยะกว้างถึงระดับหนึ่งก็สามารถเก็บได้หลายตัวนะดังนั้นรอศัตรูมารวมกันเยอะแล้วเราก็เอา skill ครับผมสาดไปได้เลยนะตามนี้เลยนะ ตัวละครที่เอามาช่วยในเรื่องของการสนับสนุนให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นนะครับมีดังต่อไปนี้เลยครับฮารุกะปีใหม่นะครับผมนะกับฮิบาริครับหน้าที่หลักๆก็คือเอามาแค่เร่งฟื้นฟูค่าคอร์สนะครับฮิฟูมินะครับผมนะอันนี้ก็เป็นการโยนตุ๊กตาเปโดโลออกไปนะครับนะเพื่อทำการดึงโยยุให้ศัตรูมารวมกันและเช่นเดียวกันครับนะตอนที่ศัตรูโดนดึงโยยุเนี่ยก็จะเป็นการเร่งค่าคอร์สให้เราด้วยเราสามารถใช้จังหวะนั้นครับผมนะวาง skill LE กว้างๆครับผมเพื่อเก็บได้หลายตัว ชุนนะครับผมนะก็เป็นตัวที่เอามาเร่งค่าคอร์สช่วงต้น เชโร่ครับผมงานหลักคล้ายๆกันเลยครับเอามาเร่งค่าคอร์สเช่นเดียวกัน โอชิโนะซัมเมอร์ครับผมเป็นตัว buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับปาร์ตี้และก็ยังคอยช่วย buff นะครับผมในเรื่องของการเร่งค่าคอร์สในเวลาเดียวกัน ฟูกะกับอุยครับผมหน้าที่หลักก็คือการลดค่าคอร์สตัวละครนะครับนะ และสุดท้ายก็คือตัวหน่วยเคลื่อนที่ครับผมก็คือชิซุโกะนะครับผมนะกับตัวของเซรีนะนะครับ แล้วก็2ตัวครับผมนะที่อันนี้เราละไว้ในฐานที่เข้าใจครับผมนะก็คือตัวของฮิบิกิกับตัวของมุสกินะครับบอกไว้ก่อนว่าศัตรูรอบนี้มันหลบเก่งมากๆนะมันหลบเก่งมากๆเลยดังนั้นเนี่ยตัว2ตัวนี้อาจจะไม่ work สักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีตัวละครให้เล่นจริงๆนะครับผมนะก็เอาลอง2ตัวนี้ไปลองใช้ดูกันละกันนะครับนะแต่ศัตรูมันค่อนข้างจะถือว่าหลบเก่งนะดังนั้นฮิบิกิกับมุสกิครับผมซึ่งมีความแม่นยำต่ำก็อาจจะเล่นลำบากนิดนึง โอเคครับนาทีนี้เรามาสรุปในส่วนของทีมนะครับว่าผมใช้ทีมอะไรในการ เล่นบ้างนะครับโดยทีมที่นำเสนอเนี่ยเป็นแค่ทีมที่นำเสนอเกินนำเฉยๆนะเวลาสอบจริงเนี่ยผมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนทีมหรือการรีวิวทีมไม่เหมือนเดิมนะครับนะไงก็เอาเป็นไปข้อมูลก่อนกันละกันก็มีแล้วต่อไปได้ครับผมทั้งหมด3ทีมนะครับผมนะก็ตามนี้เลยโดย3ทีมนะครับผมทีมแรกก็จะใช้ตัวของเอมี่ครับผมนับหน้าที่เป็นแท้งแล้วก็ใช้ตัวของเซนาครับผมตัว special เนี่ยดึงเอมี่ไปอยู่ด้านหน้านะครับนะที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับผมที่เหลือก็ใช้ยุสึนะครับผมอาคาริแล้วก็ฮารุนะปีใหม่ครับผมทำการไล่ระเบิดศัตรูให้หมดนะครับผมนะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาเป็นทีมที่2นะผมนะก็จะใช้ตัวของมารีนะหรือแทงที่มีความสามารถในการเคลื่อนที่ตัวใดก็ได้นะครับนะจากนั้นก็ใช้ตัวของโฮชิโนะครับผมนะเป็นการเร่งค่าคอร์สและจากนั้นก็ให้ไปลงทุนครับผมในส่วนของตัวฟูกะนะครับนะปีใหม่ลดค่าคอร์สให้กับตัวของอารุและก็ใช้อารุกับมิโดริครับผมในการเคลียร์ศัตรูทั้งหมดนะครับ ถัดมาครับผมนะก็เป็นในส่วนของทีมที่3ครับผมนะก็จะใช้ตัวของน้องอิซึนะนะครับนะก็ไปคล้ายกันก็คือแทงที่รับหน้าที่ในการเคลื่อนที่ได้นะครับนะจากนั้นก็ใช้ตัวของอุยนะครับผมทำการลดค่าคอร์สฮินะกับอารุครับและทำการยิง skill สลับกันไปเรื่อยๆแน่นอนครับผมว่าระหว่างนั้นก็สามารถใช้ตัวละครของนากิสะทำการเคลียร์ศัตรูให้เรียบร้อยในเวลาเดียวกันครับ ก็เป็น3ทีมที่เล่นไม่ยากนะครับนะที่เหลือก็ลองไปตีจริงดูกันแล้วกันแน่นอนครับผมว่าขอให้สนุกกับการสอบผลของ Blue archive นะครับวันนี้ผมฮอสปีแคทขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ